หน้าข้างหน้าพี่ระวัง
อยู่บนนี่อยู่บนนี่ สไนสอง
สไนสไนอยู่ข้างล่าง แตก
ได้ไหมจะหมดแล้ว
โอ้โห อันนี้ตีหนึ่งอ่ะ เขายิงผมยิง
ทีโอเว่นพี่ทีโอเว่นอยู่นี่พี่ สองตัววิ่งขึ้นเขาละ
ไม่เป็นยา มาแล้วมาแล้วคิดมาหาพี่ละ ชุบหน่อยชุบหน่อย
มาข้างล่างมาข้างล่าง
มาตัวหนึ่งมอสมอสดูไว้ ยิงมันยิงมันจะตายแล้ว
หนึ่ง
แตกไป
อ่าล่วงพี่
ขึ้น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 
ขึ้นขึ้น ล่วงสามนะล่วงล่วงสามนะ
นี่นี่นี่ลงตรงนี้ลงนี้ลงนี้ข้างล่างนี่
ล่วงก่อนหน้านี้ตัวหนึ่งแล้วก็ล่วงอีกสองเป็นสาม
ไม่ตรงนี้มีสามตัวเองอีกตัวนึงไปไหน
อีกตัวหนึ่งผมยิงยิงดาวไว้แล้ว
ไม่ใช่
มันล่วงต่อที่เขา ไม่รู้อะ
ไม่ใช่
แต่ว่าน้องยิง
มันน่าจะนี่เด็กสีเพราะว่าอันนี้เขายังน็อกอยู่เลยนะน่าจะโคลตี้กันแหละพี่ว่าน่าจะเหลืออยู่ตัวหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวพี่ไปช่วยเดี๋ยวพี่ไปช่วย เนี่ยในในในนี้มีตัวพี่
ในนี้ไม่ล้มล้ม
ชั้นสองอยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสองไฮระวัง
หายตัวไปอยู่
คือจริงแล้ว
เฉย นี่นี่ อยู่ในบ้านนั้นตัวนึง
ในบ้านแตกแล้ว อยู่บ้านนั้นสองตัวนะ
ตัวโหไว้มา
คุณตี้
ตัวฟันดาบ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
หลบอยู่ข้างในหลบอยู่ข้างใน ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้
เขาไม่บินเข้ามา
รถมารถมา ทุกอย่างห้าวเลย
เขาจะมาเอาฮอเราดิ ไม่มีคนกดใช้ skill เหมือนผมนะ
ดูทรงแล้วเหมือนกดใช้แล้ว
หายแล้วหอ
จอดใกล้ๆนะพี่
มันนอนหมอบ
ข้างบนพี่ข้างบน
นี่
Airdrop has been delivered.
ข้างบนหิน
The revived flight will arrive in one
กดใช้แล้ว ก็นอนหมอบ ออกไปแล้ว เดี๋ยวผมแล้ว
ออกไปข้างหน้าพี่ก๊อฟอ่ะ
ตัวตัวนั่นตัวตัวหุ่นยนต์พี่
Exploration.
นู่นอยู่ข้างบนหลังคา
อยู่บนหลังคา
แอร์ไตแอร์ไต
แอร์ไต
ระวังระวังระวัง
Get out of this smoke.
แอร์ไตว่าแอร์ไตแต่มันไม่โดนนี่หว่า
อยู่บนหลังคา
ล่วงล่วงหนึ่งแล้ว
ลงมา
กำแพงหลังกำแพง กำแพง
โอ้โหสองตัว
โอ้โหแม่งตัวหลอก
อือหือ
Chip terminal is almost ready.
แม่งเล่น สุดท้ายลงจริงๆเลยหลบขนาด
ทำไมเหลือผมคนเดียวเนี่ย
น้ำหมดเลย
ก็เหลือหนึ่งหนึ่งอะพี่
หนึ่งหนึ่งเลยเขาก็ชุบอยู่
มีตัวหนึ่งมันลงไปชุบแล้ว เขายังไม่
เข้าวงมอส
เขาอยู่ต่ำเมื่อกี้มองไม่เห็นเขา
The safe zone is collapsing.
ที่มีแค่ระยะประชิดมอส
ระวังนะเล่นแยกล่างมาเล่นแยกล่าง
ลงมาแล้ว น่าจะตายวงแล้วแหละสภาพนั้นลงอย่างแรงเลย
ตายวงแล้ว จะชุบเพื่อนได้นี่ไงมาแล้วข้างล่างอยู่เนินข้างล่าง
นี่ไงนี่ไง
เหลือตัวเดียวแล้วเหลือตัวเดียวแล้ว จะแยกล่างนะตัวนี้
ปุ้ง โอ้โห